ทำได้อย่างเดียวก็คือต้องเอาไปทิ้งไปโยนไปฝังไปเผาเสียเท่านั้นเองแต่โยมดูให้ดีว่าใน สิ่งที่เน่าเปื่อยทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นมันจะมีอยู่อย่างซึ่งซึ่งไม่เน่าไม่เปื่อยนั่นก็คือเมล็ดของมัน เมล็ดจำปาก็เหลืออยู่เมล็ดขนุนก็เหลืออยู่เมล็ดทุเรียนก็เหลือก็เหลืออยู่ทั้งๆที่มันอยู่ในของเน่าของเปื่อยเนี่ยทำไมมันไม่เน่าโยม มันแปลกนะถ้าไอ้อื่นนี่เน่าหมดแต่เมล็ดมันไม่เน่า ขนาดอยู่ในของมันเน่าหมดแล้วทั้งลูกแต่ว่ามันเหลือเมล็ดเอาไว้นี่คือธรรมชาติ ที่เราอธิบายไม่ได้ว่ามันเหลือไว้ทำไมมันจึงไม่เน่า คำตอบก็คือว่ามันเหลือเอาไว้ให้เมล็ดของมันนี่เวียนว่ายตายเกิด เมล็ดพืชเนี่ยมันเวียนเอามันเหลือเอาไว้นี่เพื่อให้มันเวียนว่ายตายเกิด แล้วในเมล็ดพืชนี่มันจะเก็บไว้หมดเลยเก็บกิ่งก้านสาขาดอกใบรสเปรี้ยวรสหวานเก็บพันธุ์เผ่าพันธุ์ของมันไว้ในเมล็ดหมดเลยโยมแต่เรามองมันไม่เห็นเท่านั้นเอง แล้วในเมล็ดพืชทุกเมล็ดเนี่ยจะมีคุณสมบัติอยู่สามอย่างคือหนึ่งมีหน่อเนี่ยเวลาญาติโยมไปกระเทาะ เปลือกแล้วปอกเมล็ดออกดูฉีกเมล็ดออกมาดูก็จะเห็นว่ามันมีหน่อ หน่อที่อยู่ภายในเมล็ดพืชเนี่ย สองมีเนื้อเยื่อคือตัวเมล็ดพืช เวลามันตกเป็นต้นต้นกล้าเนี่ยจะได้ใช้เนื้อเยื่อตรงนี้เป็นปุ๋ย ให้กับมันสามมียางยางที่เมืองเมืองขาวๆที่อยู่ในเมล็ดพืชเนี่ย เมล็ดพืชนอกจากเก็บกิ่งก้านสาขาดอกใบรสเปรี้ยวรสหวานตามพันธุ์เดิมของมันแล้วยังมีคุณสมบัติสามอย่างนี้ที่มันเก็บเอาไว้ แล้วเวลามันไปตกที่ไหนมันต้องงอกอีกต่อไป เวลามันงอกมันก็มีกิ่งก้านสาขาดอกใบรสเปรี้ยวรสหวานขึ้นมาจากเม็ดมันแหละเหมือนเดิมนั่นแหละมันเก็บไว้หมดแล้ว คนเราก็เหมือนกันโยม เวลาคนตายเนี่ยเนี่ยพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราตายทำไมเราต้องทำบุญให้อีกเพราะแกมันตายไม่จริงอ่ะ มันตายไม่จริงอ่ะคนเราโยมมันเหลืออะไรเวลาคนตายเนี่ยมันเหลือเมล็ดชีวิตอยู่อ่ะ นี่ญาติโยมพี่น้องพุทธบริษัทมีคนตายเยอะแยะไปในสกุลของเรา พอตายปุ๊บนี่ทำไมเขายังทำบุญอุทิศให้อีกอ่ะ ถ้าเราคิดว่าคนตายไปแล้วไปทำบุญอะไรให้อีกอ่ะแต่ว่ามันตายไม่จริงเขาจึงต้องทำบุญให้อีก แสดงมันตายไม่จริงอ่ะ ถ้าตายจริงไม่ต้องทำบุญแล้วจบ แต่นี่มันตายไม่จริงมันเหลืออะไรอยู่มันเหลือเมล็ดชีวิต เมล็ดชีวิตของคนเราคืออะไรก็คือปฏิสนธิจิตหรือภวังคจิต นี่แหละเป็นเมล็ดเหมือนกับเมล็ดพืชเวลาคนมันตายมันเน่าเปื่อยผุพองเหม็นสลายไปในที่สุดแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งมีอยู่สิ่งหนึ่งที่มันไม่เน่าตามก็คือเมล็ดชีวิต หรือปฏิสนธิจิตหรือภวังคจิตนี่ชื่อเดียวกัน ไอ้เมล็ดชีวิตเนี่ยโยมมันจะเก็บไว้หมดเหมือนกัน เก็บอะไร เก็บบุญ เก็บบาป เก็บดี เก็บชั่ว เนี่ยมันกลายเป็นสันดาน พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า มันเป็นอุปนิสัยสิ่งที่นอนเนื่องอยู่ในสันดานโยม เพราะทุกคนเราเนี่ยมีสันดานไม่เหมือนกัน อาตมาก็สันดานไม่เหมือนกับญาติโยม ญาติโยมก็ไม่เหมือน แต่ละคนก็สันดานไม่เหมือนกัน ถามว่าทำไมมันไม่เหมือนกันนะคนเรา เพราะเราเก็บบุญเก็บบาปเก็บดีเก็บชั่วเก็บบารมีมาไม่เหมือนกัน หน้าตามันก็ยังไม่เหมือนกันเลยโยมดูร้อยหมื่นพันเป็นล้านล้านคนหน้าตามันไม่เหมือนกันสักคนเลย เพราะอะไร เพราะเราเก็บมาไม่เหมือนกัน เก็บบุญเก็บบาปเก็บดีเก็บชั่วมันไม่เหมือนกัน คนเราจึงมีจิตใจไม่เหมือนกัน เพราะเราเก็บเมล็ดชีวิตมาไม่เหมือนกัน เมล็ดชีวิตของเราเก็บไว้ทั้งหมด มันเก็บไว้เหมือนอะไร เก็บไว้เหมือนกับฟิล์มถ่ายรูป เหมือนกับฟิล์มภาพยนตร์ หรือเหมือนกับถ่านไฟฉายหรือแบตไอ้โทรศัพท์มือถือนั่นแหละที่โยมชาร์จ ไฟเข้าไปนี่มันเก็บไว้ นี่มันเก็บ เก็บแล้วเรามาใช้ ใช้แล้วหมดหมดต้องชาร์จใหม่ เนี่ยที่เจอญาติโยมมาชาร์จทุกวันอาทิตย์นี่ชาร์จอะไรชาร์จบุญเนี่ย โยมไปชาร์จบุญแต่ละวันแต่วันมันอาจจะหมดหมดแล้วก็มาชาร์จกันใหม่วันพระวันอาทิตย์ ที่โยมทำนี่ไม่ใช่ทำเพื่อคนหนึ่งคนใดทำเพื่อตัวของเราเองมันเก็บ เราจะได้มีโอกาสเก็บบุญเอาไว้มากๆ บาปก็เก็บกันไปบุญก็เก็บกันไป แล้วมันเก็บอะไรมากกว่ากันเท่านั้นเอง หรืออีกอย่างหนึ่งท่านอุปมาเหมือนกับฟิล์มถ่ายรูปเนี่ยเวลาโยมถ่ายรูปเนี่ยมันจะเก็บ ทั้งหมดที่มันสามารถเก็บได้ background ตัวคนถ่าย background อะไรต่างๆ ข้างซ้ายข้างขวาหน้าหลังมันเก็บไว้หมด เพราะเวลาโยมถ่ายรูปเขาต้องให้แต่งตัวสวยๆงาม เพราะอะไร เพราะรูปมันจะได้ดีออกมาดี มันเก็บของดีเอาไว้ เวลาแต่ง เวลาถ่ายรูปก็ต้องหา background ดีๆ เพื่อจะให้รูปถ่ายออกมาสวยๆ background มันจะได้สวยๆ ไอ้นั่นที่มันเก็บไว้ทั้งหมดอันนั้นท่านอุปมาเหมือนกับจิต ที่เรียกกันว่าภวังคจิตมันเก็บของดีๆไว้ ให้มันเก็บของดีๆไว้ แต่ถ้าญาติโยมแต่งตัวไม่ดี background ไม่ดี มันก็เก็บไม่ดีนั่นแหละ มันก็เก็บของไม่ดีไว้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไรก็นึกถึงว่าฉันต้องเก็บสิ่งดีๆเอาไว้ คน คนเฒ่าคนแก่จึงมีระบบตักบาตรตั้งแต่ช่วงเช้าโยมดูสิ นี่คนโบราณนู่นเขาทำมานานแล้วว่าช่วงเช้า ให้เรารู้จักเก็บบุญตั้งแต่ดวงอาทิตย์ตั้งดวงเลย ช่วยกันตักบาตรช่วยกันทำบุญ เพื่อให้มันเก็บของดีๆ ตั้งแต่ตอนเช้า เพราะฉะนั้นการเก็บบุญเก็บบาปนี่เป็นหน้าที่ของเราคนเดียว คนอื่นมันเก็บให้ไม่กันไม่ได้ พอนี้เก็บเข้าไปเก็บเข้าไปท่านอุปมาว่าเหมือนกับเรามีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่ง ท่านบอกว่ามันเก็บไว้ทับซ้อนกันหลายภพหลายชาตินี่เหมือนกับมีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่ง แล้วเอาดินสอหรือปากกาไปวงแล้วบนกระดาษแผ่นขาวนั้น แผ่นสีขาวนั้น วงเข้าไปวงเข้าไปวงเข้าไปเป็นหมื่นเป็นร้อยเป็นพันเที่ยว แล้วท่านบอกว่ายกปากกาออกและหาจุดเริ่มต้นกับหาจุดสุดท้ายของของเส้นวงกลมว่าหาเจอไหม เราก็หาไม่เจอ จิตของเรามันเก็บมาหลายภพหลายชาติแล้วโยม มันไม่ได้เก็บมาโดยชาตินี้ชาติเดียวมันเก็บเข้าไปเก็บเข้าไปเก็บเข้าไป เพราะมันไม่เคยตายอะ ตราบใดที่ยังไม่มีกิยังไม่หมดกิเลส มันยังไม่สิ้นสุด มันก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ เพราะฉะนั้นคนเราบางทีนอนแล้วฝัน ญาติโยมทุกคนเนี่ยก็เคยฝัน เวลานอนเนี่ยทำไมเราถึงฝัน เวลาฝันเนี่ย ฝันไปเรื่อยเปื่อย ฝันในไปที่ที่เราไม่เคยพบเคยเห็น ฝันไปเจอบุคคลที่เราไม่เคยพบเคยเห็น แล้วมันฝันเข้าไปได้อย่างไร ไอ้ที่ฝันทั้งหมดนั้นเลยโยม มันเก็บไว้ไม่รู้กี่ครั้งกี่หนกี่ภพกี่ชาติแล้ว แต่พอจังหวะพอนอน พอชวนะจิตหยุดทำงานเนี่ย ไอ้ภวังคจิตนี่มันจะเริ่มทำงานออกมาในลักษณะของความฝัน วันนี้คุณเคยไปตรงนั้นเคยไปตรงนี้มันเก็บไว้นานแล้ว พอได้จังหวะก็ออกมาในลักษณะของความฝัน เพราะฉะนั้นในตัวที่เราฝันนั้นไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นในชาตินี้ชาติไม่รู้ชาติใดเราเคยเก็บเอาไว้ในครั้งหนึ่งแล้ว เพราะบางทีก็ฝันดีบ้างฝันร้ายบ้างฝันมั่วไปหมด มันเหตุที่เกิดเป็นนิมิตความฝันนี่เป็นเรื่องของจิตทั้งสิ้น ทีนี้เมื่อเราเก็บสะสมเอาไว้หนักเข้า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 เหมือนผลเหมือนเมล็ดพืชที่มันเก็บมากเข้ามากเข้ามากเข้า ถ้าเราเก็บดีโยมเก็บสิ่งดีๆงามๆทุกวันเก็บเอาไว้สิ่งดีๆงามๆทุกวันเนี่ยเหมือนกับเก็บปุ๋ยที่ดีงามเอาไว้ในเมล็ดชีวิตของเรา โยมไม่ต้องเป็นห่วงว่าเวลาเราตายใครจะทำบุญหรือไม่ทำบุญไม่ต้องไปสนใจมัน เพราะเราเก็บไว้เต็มที่แล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าพอตายปุ๊บเนี่ยถ้าใจไม่เศร้าหมองใจไม่มีความชั่วร้ายใจไม่มีกิเลสเราก็มีสุคติเป็นที่ไป แต่ถ้าเราทำแต่บาปแต่กรรมแต่ชั่วทุกวันเนี่ยโยมก็ต้องรอบุญจากลูกหลานบ้างเป็นธรรมดาเพราะว่าตัวเองไม่ค่อยมีบุญเนี่ย ก็ต้องรอให้ญาติลูกหลานทำบุญบางทีมันก็ทำบุญให้นิดให้หน่อยมันทำบาปให้เราเยอะแยะไปหมดในงานศพของเรา ตกลงไม่รู้ว่าเก็บบุญเก็บบาปของใครมากกว่ากัน ก็จะมีทุกขติเป็นที่ไป ที่พระพุทธเจ้าบอกเสียแล้ววันวันนี้ยังมีโอกาสที่เราจะเลือกเกิดให้กับตัวของเราเองโยมอย่าบอกว่าเลือกเกิดไม่ได้ คนเร เลือกเกิดได้ ถ้าญาติโยมไปสู่สุคติเลือกเกิดไปสุคติพระพุทธเจ้าก็สอนเอาไว้ว่าเก็บแต่ของดีให้กับชีวิตของตัวเองอย่าให้เศร้าหมองใจ แต่ถ้าถ้าเลือกเกิดในที่ทุกขติแล้วก็เก็บแต่สิ่งชั่วร้ายให้กับท่านเนี่ยมันไม่ใช่ยากอะไรเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเกิดให้กับตัวเองได้ เราเลือกตายเลือกที่ตายไม่ได้แต่เราเลือกที่เกิดได้เพราะวันนี้เราเกิดมาอาจจะลำบากยากจนอาจจะร่ำรวยอาจจะอะไรก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ตัวของเราเองคือเราเก็บความดีเก็บบุญบารมีให้กับชีวิตของเรา เพราะเป็นหน้าที่ที่เราจะเก็บให้กับเมล็ดเมล็ดชีวิตของเราเก็บสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเวลาเราเหมือนกับจำปาทุเรียน มันเน่ามันเปื่อยมันตาย แต่เมล็ดชีวิตของเราต้องไปเกิด แล้วก็มีที่เกิดอยู่สองที่ก็คือที่สุคติ กับที่ทุคติเหมือนกับเมล็ดพืชเวลามันไปงอกก็จะงอกอยู่สองที่คือที่มีปุ๋ยกับที่ไม่มีปุ๋ย ถ้าเมล็ดพืชไปงอกในที่มีปุ๋ยมันก็งามดี แต่บางบางเมล็ดมันไปงอกในที่ไม่มีปุ๋ยมันก็แปลงแปลจะตายแหละไม่ตายแหละ ถ้าเรามีกรรมก็ไปงอกถ้ามีกรรมไม่ดีก็จะไปงอกในที่ไม่มีปุ๋ยก็คือที่ทุคติ ถ้าเรามีบุญบารมีก็จะไปงอกในที่สุคติก็คือที่มีปุ๋ย เหมือนกับเมล็ดพืชนั่นเองมันงอกอยู่สองที่เราก็ไปเกิดอยู่สองที่ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นชะตากรรมที่เรารู้แก่ตัวของเราเองจึงต้องสะสมบารมี ให้มากเท่าที่เราจะทำได้ก็เพื่อตัวของเราเอง เพราะนอกจากที่จะทำบุญบารมีในวันพระวันอาทิตย์อยู่ที่ไหนเราก็ทำบุญบารมีได้การทำบุญบารมีไม่จำเป็นจะต้อง ให้ทานเสมอไปญาติโยมตั้งสัจจะอธิษฐานจิตไม่ทำความชั่วโดยประการทั้งปวงและคิดแต่ทำความดีเหมือนที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในโอวาทปาติโมกข์นั่นแหละ นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมเพื่อสะสมความดีอยู่ที่ไหนก็ได้เพื่อให้มันเกิดประโยชน์และความสุข แก่ชีวิตจิตใจของตนเองแล้วเราก็จะมีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า นี่โยมกำลังสะสมบุญ อย่าจนกระทั่งว่าเดินไม่ค่อยรอดแล้วถึงมาทำบุญนะมันสายไปแล้วบางที นี่เรามากันทั้งหนุ่มทั้งแน่นยังมีชีวิตจิตใจยังมีความคิดอะไรได้ตั้งหลายอย่างมาสะสมกันไว้พอสะสมเนี่ยโยมจะเห็นว่าคนมีบุญเนี่ย ใจมันเป็นบุญเนี่ยมันคิดทำชั่วไม่เป็นเลยมันคิดไม่ออกจะทำความชั่วอย่างไรเพราะใจมันอัดแน่นด้วยบุญ แต่ถ้าคนมันมีบาปเนี่ยโยมไปแนะนำไปทำบุญให้ตายมันก็ทำไม่ได้เพราะมันเก็บความชั่วไว้เต็มหมดแล้ว ความคิดของมันก็เลยมีแต่ความคิดชั่วๆ คอยอิจฉาริษยาคอยเบียดเบียนคอยทำไอ้นั้นทำไอ้นี้อยู่ตลอดเวลามันคิดไม่ออกไม่ทำบุญอย่างไรทำความดีอย่างไร แต่ถ้าคนทำความดีไว้จนเป็นสันดานนี่เพื่อนบอกความดีปุ๊บนี่โหเห็นลู่เห็นทางเลยว่าจะทำอย่างไร แล้วคิดทำชั่วไม่เป็นอีกอะคนดีนี่คนที่สะสมความดีไว้มากมันคิดไม่ออกว่าจะทำความชั่วได้อย่างไร ไม่กล้าทำก็เรียกว่ามีหิริโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป ตอนวันนี้พี่น้องญาติโยมทั้งหลายมาสะสมความดีให้กับเมล็ดชีวิตของตัวเองมันเป็นบุญชนิดหนึ่ง แล้วก็ยังมีวิธีการสะสมบุญไว้อื่นอีกมากมาย ก็ขอให้ท่านได้ช่วยกันสะสมบุญบารมีกับชีวิตของตัวเอง ที่เอามาพูดนี้พระพุทธเจ้าแนะนำสั่งสอนเอาไว้ วันนี้ก็ขออนุโมทนาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขออำนวยอวยพรใจท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ถูกที่ควรแล้ว ขอให้ได้ดังสมความปรารถนาด้วยกันทุกท่านเทอญ